บริษัทปูแดง หนึ่งหกแปด ไทยแลนด์จำกัด เสนอรายการ ชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ดำเนินรายการโดยท่านประธานสมปองแซ่ตั้ง
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี สารปรับปรุงดินปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ช่องปลดหนี้กับปูแดง ท่านผู้ชมครับ ธุรกิจระบบเครือข่ายมันมีเสน่ห์ แต่ถ้าท่านได้มาศึกษาแล้วมันมีเสน่ห์จริงๆครับ หลังจากที่คนหลั่งไหลเข้ามาเดี๋ยวได้ศึกษานะฮะ หลายคนเขาเรียกหลงเสน่ห์เครือข่ายจริงๆครับ แต่หลายคนหลังจากศึกษาไปแล้วมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาบางคนเบื่อธุรกิจเครือข่ายก็มี ล้วนแล้วบางทีเกิดจากผู้ประกอบการทั้งสิ้น เพราะผู้ประกอบการบางคนทำเป็นรู้แต่ทำจริงๆคือไม่รู้อะไรเลย ทำให้ผู้นำหลายคนเสียเวลากับบุคคลเหล่านั้นครับ ท่านผู้ชมครับ อย่าพลาดครับว่าชีวิตที่เขาทำเครือข่าย มีขึ้นมีลง เกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ เรามาดูช่วงหน้ากันดีกว่าครับ พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ผมใช้ปูแดงไคโตซานใช้แล้วชมพู่ผลใหญ่น้ำหนักดี สีสวยขายได้ราคาครับ
ปูแดงไคโตซานโพลิเมอร์ชีวภาพที่สกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้พืชกินแร่ธาตุได้ดี เร่งการเจริญเติบโต พืชแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืชได้ดี เพิ่มผลผลิตมากขึ้น เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ลดสารพิษ เพิ่มผลผลิต ปูแดงไคโตซาน
ปูแดงไคโตซานใช้ได้กับสัตว์น้ำและสัตว์บกทุกชนิด ช่วยสัตว์แข็งแรงโตไว มีภูมิต้านทานโรค มีขนาดสม่ำเสมอ ขนสวย เนื้อแน่น น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด ลดต้นทุน เพิ่มผลกำไร เห็นได้ชัด เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ เรียกหาแต่ปูแดงไคโตซาน
ข่าวดีของพี่น้องไทย จะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดี ไข่โตซานปูแดงเขาดี มาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ ธุรกิจระบบเครือข่ายเป็นระบบที่ดีอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่ผู้นำเวลาทำไปทำมาถึงผิดหวังครับ สิ่งที่ผมวิเคราะห์มาตลอดฮะแล้วด้วยประสบการณ์ผมยี่สิบกว่าปี เกิดจากผู้ประกอบการหลายสิบบริษัทนะครับหลายหลายบริษัทฮะ คือเจ้าของอาจจะไม่รู้เรื่องเลยครับแต่ทำตัวเหมือนกับรู้ทุกอย่างฮะ พอทำสักพักหนึ่งฮะ เราก็จะรู้เลยว่าผู้ประกอบการคนนี้นะครับ เราไม่สามารถฝากชีวิตไว้กับเขาได้เลย สิ่งเหล่านี้ผมผ่านมาเยอะจริงๆครับ วันนี้เช่นเดียวกันครับ ผู้นำของเรา ผิดหวังกับผู้ประกอบการบางท่าน ที่ทำให้ชีวิตเขา อาจจะเบื่อหน่ายกับการทำธุรกิจเครือข่ายก็ได้ครับ ทำไมเป็นเช่นนั้นครับ ผู้นำของเราคือคุณสันติศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับคุณสันติศักดิ์ ตั้งแต่ทำเครือข่ายมาผมใช้คำนี้ดีกว่าผมไม่อยากย้อนอดีตไป
ครับผม
นะฮะ ที่ผ่านมาธุรกิจเครือข่ายตอนที่ทำใหม่ๆฮะ กับปูแดงหรือกับบริษัทเบสห้าเก้าเก่าเรา
ครับผมครับ
ช่วงนั้นมีความสุขไหมครับ
ก็ช่วงนั้นเราก็ทำงานในส่วนของ ภาคใต้นะ
อ่า
พอเราทำธุรกิจทำระบบทำพร้อมทุกอย่างในเรื่อง training ทุกอย่างเราทำพร้อมหมด
อืม
ตอนนั้นทีมงานผมมันค่อนข้างจะเยอะมาก
อืม
ขนาดผู้นำแต่ละคนนะนะมีรายได้คนหนึ่งก็ แสนสองแสนสามแสนผมก็มีรายได้ตอนนั้นเอาไว้เกือบสามแสนบาทต่อเดือนนะนะครับผม
อืม มีรายได้สามแสน
ครับผม
ต่อเดือน
ครับผม
พูดง่ายว่ามีความสุขกับการทำธุรกิจตรงนั้นอยู่
ครับผมตอนนั้นมีความสุขมากแล้วก็ธุรกิจค่อนข้างจะโอเคมากเลย
อืม อืมเพราะว่าทำเป็นทีม
ครับผม
ถูกไหมพูดภาษาเดียวกัน
ทำเป็น
ว่าปูแดงไคโตซานคืออย่างน้นคืออย่างนี้
ครับผม
แล้วการทำงานก็ทำเป็นทีม
ใช่ครับผม
มีขบวนการในการอบรม มีเขาเรียกว่ามี house meeting
ครับผม
จัดอบรมตามวิธีการของระบบเครือข่าย
ครับผมครับผม
นะ นั่นคือ ทำบริษัทเบสห้าเก้าเก่า
ครับ
นะฮะเคยผ่านกี่บริษัทไหมเครือข่าย
ก็ก็เริ่มเริ่มมาเริ่มต้นเบต้าเก้าอย่างเดียวครับผม
โอ
เริ่มเริ่ม้ต้นจากเบต้า
คือไม่เคยทำเครือข่ายอย่างบริษัทอื่นก่อน
ไม่ไม่เคยทำไม่เคยทำอย่างไม่เคยทำครับผม
อ่าแต่มาอยู่ที่ปูแดงเป็น
ก็
เบสห้าเก้าเป็นบริษัทแรก
เป็นบริษัทแรกเป็นเป็นบริษัทแรก
โอ้มาเข้าครั้งนั้นรู้สึกว่าสวยงาม
ครับผมสวยงามมากรายได้มาก
ถูกไหมครับ
happy มากเลยก็
อืม
ซื้อรถใหม่เลย <laughs> เปลี่ยนรถใหม่เลย
<laughs> เออก็เริ่มมีความสุขนะมีเงินก็ต้องมีความหวัง
<laughs> ใช
ถูก่ไหมฮะเงิน บางคนก็บอกเอ๊ะแล้วแต่คิดเลยนะบางคนก็บอกสำคัญบางคนก็ไม่สำคัญแต่ก็ต้องสำคัญนะครับ
ใช่ใช่
เงินซื้อรถใหม่ได้เห็นไหมครับ
ซื้อซื้อรถได้ซื้อรถใหม่ได้เลย
นะสันติศักดิ์ก็ได้ซื้อรถใหม่จากบริษัทเบสห้าเก้านะฮะ
ครับผม
โอเค พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ไม่คาดฝันนะครับบริษัทเราเกิดปัญหา ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณครับ
ก็ตอนนั้นเราก็ทีมงานทั้งทีมนะทางใต้นะเราก็ต่อสู้กันมาทุกทุก ทุกวิธีทางที่เขาต่อสู้กันณเวลานั้นนะนะ
อืม
ไม่ว่าจะพารถบัสขึ้นมาพารถ มารถตู้ขึ้นมามาแต่ละรอบละรอบต่อสู้เพื่อจะให้ให้เบต้าเข้ากลับมาเหมือนเดิม
อืม อืม
กลับมาเหมือนเดิม
คือเรียกร้องความเป็นธรรม
ใช่ก็มา
อืม
ก็มากัน พูดให้ภาคใต้มาเป็นบัสบัสก็แล้วกัน
ครับ
มากันแน่นมากเลย
อ่า อืม
ก็ก็พอทำต่อไปสักระยะหนึ่งก็ผู้ ผู้นำเราอะนะผู้นำก็คือว่า ก็ว่าผู้นำก็ก็บอกว่าต้องต้องไปอีกที่หนึ่งแล้วต้องไปอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งก็ก็ไปก็ไปเราก็
อืม
ปลูกฝังว่าองค์กรต้องเชื่อผู้นำ
อืม
ต้องเชื่อก็ผู้นำว่าไปก็ไปก็ไปอยู่ได้
ครับ
อยู่ได้ณเวลานั้นอยู่ได้ห้าเดือนจริงๆครับผม
สาเหตุที่ไป ไม่รู้เบื้องหน้าเบื้องหลังถูกไหมครับ
ครับผมเพราะว่า
มีแต่เขาว่า ใช่ไหมผมใช้คำนี้
ครับผมครับผม
มีแต่เขาว่า โดยที่ท่านไม่ได้มาฟังที่บริษัทอีกทีหนึ่งบริษัทเบสห้าเก้าเก่าถูกไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
คือก็ท่านผู้ชมครับเป็นอย่างนี้ครับ เหรียญมีสองด้านถูกไหมครับ ทีนี้การฟังผู้นำ นี่ก็เป็นจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งครับ การเชื่อผู้นำดีครับไม่ใช่ไม่ดีครับ แต่ไม่ได้วิเคราะห์ พิจารณาดูว่าเหรียญมันมีสองด้านนะมันมีสองมุม พอมีสองมุมเราดูแต่มุมเดียวโดยผู้นำเขาบอกว่าบอกว่าบอกว่าเขาว่าเขาว่า ตรงนี้นะครับ จึงไม่แปลกนะครับ ก็เลย เปิดตัวอีกบริษัทหนึ่ง
ครับผมใช่
ถูกไหมครับท่านก็ตามไป นะฮะอยู่ได้กี่เดือนครับที่นนท์
ไปที่นั่นอยู่ได้ประมาณห้าเดือนเต็มๆครับผมห้าเดือนจริงๆ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ก็ผู้บริหารระหว่างกับกับท่าน ท่านนักอ่าอ่าท่านผู้ผลิตกับอ่านักการตลาดเขาก็เขาแยกตัวกันไปเปิด อ่าก็
กี่เดือนนะ
ก็ห้าเดือนครับผมห้าเดือนห้าเดือนเองครับผม
ห้าเดือนเอง บุคคลสองคนนี้ก็แยกตัวออกอีก
ก็แตกแยกตัวไปเปิดอีก
อ่าเป็นสองค่ายอีก
เป็นสองค่ายอีกไปไปอีกบริษัทหนึ่งผมก็ทีมงานก็
อืม ทีนี้แยกตัวสองค่ายออกตอนนี้คุณมีความรู้สึกยังไงอีกครับ
ก็ ก็เราก็ก็คุยกับทีมงานเพราะทีมงานใต้ที่ผมทำอยู่วันนี้
อืม
ค่อนข้างใหญ่มากเพราะเรามีผมสามารถทำ โอ พี ได้ตั้งแต่ ชุมพรไปถึงนราธิวาสเลย
อืม
องค์กรโตมากเลย
อืม
เราก็ปรึกษากับผู้นำทุกคนนั่นแหละว่าเอาเอายังไงอะผู้นำว่า
อืม
ผู้นำผู้นำว่าไปบริษัทตามสินค้าก็ตามกันไป
อืม
ตามตามสินค้าไปได้
เที่ยวนี้ก็ตามผู้ผลิตสินค้าไปอีก
ไปอีกไปอีกครับผม
ถูกไหมไม่ตามฝ่ายการตลาด
ตามสินค้าไปเลย
นะเพราะสองคนนี้แยกไปถูกไหมฮะไปตามเจ้าของผู้ผลิตสินค้า
ใช่
เป็นไงครับตามไปเป็นยังไงครับ
ก็พอตามไปแล้ว ได้สี่เดือนเต็มๆได้สี่เดือนเท่านั้นเอง
สี่เดือนเท่านั้นเอง บริษัทแรกยังห้าเดือน
ห้าเดือน บริษัทที่สอง
บริษัทที่สองสี่เดือนเกิดอะไรขึ้นครับ
สี่เดือน ก็ พอไปผมตาม upline ผมมาผู้ผู้นำผมที่ที่แนะนำผมมานะ
ครับ
ผมก็ตามไป บริษัทเขาตัดรหัสผู้นำหกรหัสเลยพร้อมกันเลย
อืม
ผู้นำที่ติดบริษัทหกคนนั้น ผู้นำบริษัทก็มีสองสายมีสองสายสาย A และสาย
อืม
B
อืม
ติดบริษัทข้างละสามคนเขาตัดออกเลยชแลตโคตรตัดออกเลย
อืม
ตัดเมื่อวันที่สิบสี่เมษาวันนั้นนั้นผมจำได้ติดตาเลยเพราะเป็นวันที่ว่า
โอ้โหจำวันได้เลยนะ ครับ อืม
ผู้นำเราเหมือนกอดคอร้องไห้กันเลย
อืม
แล้วก็ผู้นำเราณเวลานี้เหมือนกับโดนปล้น
โอ้โห
เหมือนกับโดนฆ่าเอาองค์กรทั้งหมดไปเลยนะ
อืม
องค์กรทั้งภาคใต้ทั้งอีสานทั้งเหนือทุกภาคเอาไปเข้าบริษัท
อืม เขาเข้าใจว่าเอาผู้นำคนนี้ออก องค์กรข้างล่างบริษัทได้หมดเลยเขาเข้าใจอย่างนี้
ใช่นั่นนั่น นั่นแหละ
อืม แล้วทำไงต่อครับ
ก็เพราะว่าเพราะว่าผู้นำเราโดนโดนโดนแชลตโคตรออกแล้วก็เหลือเหลือแต่ผมผมผมเองผมผมไม่กระทบอะไรหรอก
อืม
แต่วันนั้นนะคุณธรรมของผู้บริหารมันหมดเลย
อื
ไม่รู้ทีมงานเราเป็นเป็นเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคนเราจะพูดเขายังไงอะ
ม
ไปหาคนใหม่มายังไงว่าเอ้าบริษัทเรานี่สุดยอด
อืม
สินค้าสุดยอด ผู้บริหารสุดยอดพูดไม่ได้
เพราะว่าสันติทัศน์พูดง่ายว่าคุณทีอัพไว้
ใช่นั่นแหละนั่นแหละนะ
ถูกไหมโอ้นิสัยทัศน์นิสัยทัศน์สุดยอดผู้ผลิตสุดยอด ทุกสิ่งทุกอย่างสุดยอดคุณบรรยายไว้ตลอด
สุด ใช
ให้คำมั่นสัญญาไว้กับพรรคพวกตลอด
่
แต่เหตุการณ์แค่สี่เดือนเกิดขึ้นมา คุณไปพูดยังไงกับองค์กรทีนี้
ก็ก็วันนั้นผมก็ ก็คุยกับผู้นำทั้งหมดที่ที่ที่เราพอจะคุยกันได้นะ ก็ผู้นำที่เหลือก็ จะจะตัดสินใจกันยังไงนะกับทีมกับกับทีมงานเรานะเพราะผู้นำเราไม่อยู่แล้ววันนี้เราต้อง
อืม
เราต้องนำทัพจริงๆแล้ว
อืม
ต้องนำทัพจริงจะไปที่ไหนจะเอายังไงจะอยู่ที่เดิมหรือทำยังไงนะ
อืม
ก็ผู้นำหลายคนบอกว่าที่เดิมมันผู้นำ ผู้บริหารบริษัทไม่มีคุณธรรม
อืม
พอไม่มีคุณธรรมแล้วต้องตัดสินใจไปที่หนึ่ง
อืม
พอไปที่หนึ่งผมก็เลย หารถบัสก็มาที่วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะ
ครับ
มาที่บริษัทปูแดงหนึ่งหกแปด
ก็ย้อนกลับมาบริษัทเก่าจากเบสห้าเก้าเป็นปูแดงหนึ่งหกแปด
ก็ ใช่ก็ก็คุยกับทีมงานว่าเอาวันนี้เราจะ
ถูกไหมครับ อืม
กลับบ้านเดิมกันนะกับผู้นำหลักๆกันนะ กับผู้นำหลักก็จะกลับบ้านเดิมกันนะก็มากันก็
อืม อืม
ก็พอสรุปกันว่าเอาก็พาผู้นำกันมาห้าสิบคนหนึ่งรถบัสเลย
อืมเอาหัวหัวมาดู
วัน วัววัวมาดู
มาศึกษาอืม
มาดูมาศึกษามาช่วยกันตัดสินใจนะมาช่วยดูนะช่วยช่วยดูกันหน่อยนะเพราะว่า
อืม อืม ครับ
ครั้งที่หนึ่งในห้าเดือนครั้งที่สองในสี่เดือน <laughs> ก็ ก็
อืม
ช่วยดูกันหน่อยว่ามันมันเป็นยังไง
เออ ช่วยกันตัดสินหน่อย
อ่า
โอ้ฉันกลัวแล้วไม่กล้ารับปากแล้วไปดูให้แน่ๆหน่อยสิ
อ่า รับปากพวก ไปดูแน่ๆพามาหนึ่งรถบัสใช่ไหมวัน
เออ ครับ
ตอนมานะผมไม่บอกเลยมาที่ไหนกัน
โอ้ <laughs> ไม่กล้าบอกแล้ว
ไม่กล้าบอกเลยว่ามาที่มาที่หนึ่งหกแปดมาตื่นเช้ามาตื่นเช้าแวะที่ตลาดน้ำ
เออมากันแล้วกันนะ เออ ครับ
ให้เขาพายเรือเล่นกันสักพักหนึ่ง <laughs> พอบ่ายสายก็พาเข้ามาหนึ่งหกแปด
เออ พรรคพวกตกใจไหมอ้าวมาที่เบสห้าเก้าเก่าดิ
บาง ก็บางคนก็ตกใจนะแต่บางคนก็กระซิบกันในรถได้ว่า
เออ เออ
<laughs> รู้แล้ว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 
รู้แล้ว พรรคพวกบางคนเราก็บอกนะกระซิบบอกเอ้ยเดี๋ยวไป
อ่าอ่าเราเรา เราเราเราก็บอก
ปูแดงเก่าปูแดงเก่าเออเออ
โอ้พูดได้ก็พูดได้ก็
เอออืม
เพราะว่าเพราะว่าพอพอตอนเย็นควังโอปีเสร็จแล้วก็
อ่า
ผู้นำพาไปเลี้ยงข้าวที่บ้านบ้านผู้นำที่สุพรรณบุรีนะก็ไปกินข้าวที่นั้นก็ไปเยี่ยมชมบ้านสามสิบล้านไปเยี่ยมห้องประชุมสี่ล้าน
อ่า อืม เออ
ก็กินข้าวก็เสร็จก็
อ่าฉันมาอ่า ยุติยังไงอ่ะประชามติลงมายังไงอ่ะทีนี้
ก็ ก็พอไปพอพอขึ้นรถแล้วมันมีไมค์อยู่นะไมค์ก็ขึ้นรถก็ก็ก็
เออ เออ ถามทุกคน
ถามถามทุกคนจับไมค์ถามดู
เออประชาธิปไตยดีเออเออ
ใช่ จับไมค์ดูถามเลย
อืม
ผู้นำอีกคนหนึ่งว่า ต้องมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
ก็วันที่ยี่สิบแปดพามาสองรถบัส
รอบที่หนึ่งยังไม่พอ
ไม่พอพาที่รอบที่สองพามาสองรถบัส
เออ พูดง่ายมาดูรอบแรกแล้วยังไม่มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจ
ก็ยังมีรุ่นพี่ๆอยู่อยู่
ไอ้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  downline เราก็ก็มี downline เขาก็ก็อยากจะอยากให้เขารู้เพราะเพราะองค์กรผมทั้ง
เออ ใช่
ตั้งแต่หาดใหญ่สตูลนครสุราษฎร์ทั้งภาคใต้ก็ว่ากัน
อืม อืม
ก็พามาวันที่ยี่สิบแปดเมษายนนะ
อืม ทีนี้กี่บัตรอ่ะ
สองรถบัสเลยสองรถบัส
สองบัตร
สองบัสเลย
มาแล้วบัตรหนึ่งนะ
ก็ผู้นำเราเนี่ย
ยังชั่งใจอยู่
อ่า
ให้ตกลงอีกทีทีนี้มาทั้งหมดเลย
มาสองรถบัสพามาร้อยคนเลย
อ่า ทีนี้มาดูบรรยากาศเป็นยังไงอีกทีนี้
พอมาแล้วโอ้ยพอกลับไปแล้วตอนตอนวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนตอนวันกลับไปถึงนครวันที่ยี่สิบเก้า
เออ
เอาพร้อมมาเลยใช่ไหม
โอ้โห
เอาพร้อมมาเลยก็ตัดสินใจสมัครวันที่สามเอ็ดวันนั้นแหละ
อื
<laughs> สิ้นเดือน
ม
สิ้นเดือนเมษาสมัครพร้อมมาเลย
อืม
ผมส่งไปสมัครแพ็กทีมพร้อมมันห้าร้อยรหัสเลยทีเดียว
โอ้โห อืมเสียงที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ตอนนั้น
บังเอิญ
ฟังแล้วเป็นยังไงฮะ
เขาก็
ว่าเขาฝากชีวิตกับปูแดงได้ไหม
คือว่า
มันจะห้าเดือนหรือสี่เดือนครับ
คือว่าเขาเขาเขามาเห็นท่านประธานมีความพร้อมทุกอย่าง
อืม อืม
วันนี้ท่านประธานท่านประธานบอกว่าผมพร้อม
ครับ
ผมทำงานเพื่อเขา
อืม
เขาเองเขาก็เขาก็รู้สึกมั่นใจนะว่าวันนี้บริษัทก็ก็ใหญ่โตนะห้องประชุมจุคนได้เป็นพันๆคน
อืม อืม
แล้วก็ระบบในเรื่องเทรนนิ่งในเรื่องระบบหลักสูตรต่างๆมันก็มีค่อนข้างจะครบ
อืม
พอเป็นแบบนั้นแล้วก็ ผู้นำทุกคนก็ตัดสินใจพร้อมมาเลยเอาพร้อมมาเลย
อืม อืม
พอพร้อมปั๊บก็พอดีวันที่ ยี่สิบสาม มีหลักสูตรคนไม่ธรรมดาที่เขาใหญ่
อ่า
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 เชื่อไหมวันที่คนไม่ธรรมดาที่เขาใหญ่นะผมผม ตอนแรกผมผมพาเข้าไปไอ้ บี บี ซี ที่นครก่อนวันที่สาม
ใช่ครับ
วันที่สามที่นุกส่งนะ
อ่า
พาเข้า บี บี ซี เสร็จก็คือเชื่อไหมปกติผมขายบัตรไอ้เขาใหญ่ค่าบัตรพันหกร้อยบาทค่ารถหนึ่งพันบาทสองพันหกร้อยบาท
อ่า
ต่อหนึ่งคนนะ
ครับ
ขายบัตร
อืม
ผมขายบัตรไปห้าสิบแปดคนผู้นำที่จองเอาไว้นะ
อืม
แต่รถจริงๆมันได้แค่ห้าสิบคนสี่สิบเก้าคน
เออ
ผมว่าไม่เป็นไรหลุดแน่นอน
อืม
ยังไงยังไงก็หลุด
เออ
เพราะว่าที่ผ่านมาแล้วที่เราขายมันหลุดทุกครั้งอ่ะ
อืม
ไปหกสิบคนพอจริงๆสี่สิบห้าคนหายไปสิบห้า
โอ้ โอ้
มันหลุดแค่คนเดียว
ครับ
จากห้าสิบแปดหรือห้าสิบเจ็ดคนนะ
อ่าฮะ
ผู้นำต้องปูเสื่อนอน ระหว่างระหว่าง ไอ้ที่ทางเดินทางเดินคนขับทางเดินไอ้รถบัสนะ
อ่า อ่า
นอนเสื่อเลย มาแน่นเลย
อืม
พอหลักสูตรที่สองคนผู้นำตัวจริงแล้ว มาทุกคนอีกนะค่าขายบัตรสามพันห้านะ
อ่า โอ้โห
ค่าบัตรสองพันห้าค่ารถ
อ่าใช่
ค่ารถหนึ่งพัน
สองวันสามเอ้ยสามวันสองคืน
สามพันสองคืนค่าบัตรสองพันห้าค่ารถหนึ่งพันรวมแล้วสามพันห้าร้อยบาท
อืม อ่า
มาเต็มห้ามาเต็มบัตรอีก
อืม
พอครั้งนั้นแหละมาตึมเลย ทีเนี้ย แล้วก็พอคนไม่ธรรมดารอบที่สองที่ที่สงขลา
ครับ
เข้าไปห้าสิบคนเลยผู้นำรุ่นใหม่นะ
อ่า
วันนี้ผู้นำผมอีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่ง อืม
ผมเชื่อว่าวันนี้ระบบบริษัทที่บริษัทวางไว้ทั้งหมดเลยนะในเรื่องของปูแดงวันนี้
อืม
ค่อนข้างจะครบแล้วก็สมบูรณ์มาก
อืม
แล้วก็อยากจะให้อยากจะให้พรรคพวกพี่น้องเพื่อนฝูงที่อยู่ ที่ ที่ ที่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่อยากจะให้ย่างเข้ามาสู่บ้านเก่าสักนิดหนึ่ง
อืม
ว่ามันจะมีอะไรดีบ้าง
เอาอย่างนี้ คอร์สแต่ละคอร์สที่ผ่านไปเนี่ย ในองค์กรแต่ละคนของคนเนี่ยหลังจากออกไปแล้วเนี่ยเขาเล่าขานกันยังไงฮะ
โอ้วันนี้เมื่อก่อนผมผมปฏิทินมันผมผมมีผมมีโปรเจคเตอร์มีโน้ตบุ๊กเป็นสิบสิบชุดเลยนะใต้องค์กรผมนะ
อืม
วันนี้นะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
center ก็ทำกันเองได้
โอ้โห
hall meeting ก็ทำกันเองได้ โอพีพี
ก่อนหน้านู้นเราทำงานคนเดียวเพราะเราเป็นผู้นำ
ใช่เราทำ ใช่ที่ไหนเรา
คือทุกอย่างเราทำเอง
ถูกต้อง
แต่หลังจากคำว่าผู้นำคอร์สทุกคอร์สที่ผ่านไป เขาทำกันเองเลยเหรอ
เขาทำกันเองเลยเขาทำกันเองเลย
โอ้โห แสดงว่าทุกคนรู้เป้าหมาย
ทุกคนรู้เป้าหมายทุกคนมีเป้าหมายแล้ววันนี้เมื่อก่อนถ้า
อืม อืม
โอ พี พี จังหวัดไหนอะไรเนี่ยผมต้องตื่นเช้าต้องไปถึงก่อนประมาณสองชั่วโมง ไปจัด
พอนั่งรอ
ไปต้องไปจัด
เฮ้ยจะมาไม่มาเนี่ยลูกทีม
ต้องไปจัดโปรเจคเตอร์ไปขึ้นจอตัวนี้ไม่ต้อง
เออ โอ้โห
ไป ไปแบบไปแบบหัวหน้าวงอะ
<laughs> โชว์ตัวเฉยๆเออแสดงว่าคอร์สนี้สำเร็จจริงๆ
เชียว ใช่ข้อนี้สุดยอดจริงๆครับผมสุดยอดจริงๆ
อืมอ่ะมีอะไรจะเชิญชวนเชิญเลยครับ
ก็อยากจะ ฝากพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องทุกๆคนแหละที่อยู่อ่า ที่อยู่บริษัทไหนก็แล้วแต่แหละอยากจะให้วันนี้อยากจะเข้ามาดูปูแดงสักนิดหนึ่ง เพราะผมเชื่อว่าปูแดงวันนี้ ตั้งแต่ทำมาผมทำปูแดงรอบแรกแล้วก็ ผ่านมาบริษัทที่หนึ่งที่สองที่ผ่านมานะแล้วก็มาบริษัทหนึ่งปูแดงหนึ่งไปอีกรอบหนึ่งรอบรอบ ปูแดงรอบที่สองก็ ทุกทุกครั้งที่ผ่านมาวันนี้ ปูแดงหนึ่งหกแปดระบบให้ที่สุดและที่เราเคลื่อนคนได้ให้มาก และอยากจะให้เข้ามาดูว่ามาฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างในในในปูแดงณเวลานี้นะอยากจะผู้นำเราเราเข้ามาดูแล้วก็ผมเชื่อว่า มันตอบโจทย์ให้เราในเรื่องของรายได้เราได้แล้วก็จะเราจะรวยไปพร้อมๆกันเหมือนกับครั้งที่ผ่านมาครับผมสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ปูแดงหนึ่งหกแปดมีอะไรดีเหรอ มีดีแน่นอนครับ นี่ครับเป็นบทพิสูจน์ครับ ทำงานอย่าเก่งคนเดียวต้องเก่งทั้งองค์กรนี่เป็นบทพิสูจน์แล้วครับ โทรเข้ามาหาสิครับ ทุกคำถามมีคำตอบ ยินดีและดีใจด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
พักสักครู่ครับ
ข่าวดีของพี่น้องไทยจะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดีไข่โตซานปูแดงเขาดีมาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ครีมเปลี่ยนสีผม Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส คุณ happy ผมก็ happy ขอบคุณ Happy Hair Color โอมาชาริฟ ปารีส ที่ทำให้ผมสุขภาพดี สนใจผลิตภัณฑ์ Happy Hair Color ติดต่อนักธุรกิจอิสระปูแดง
เม็ดน้ำมันปูแดงผลิตภัณฑ์เสริมประสิทธิภาพการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิงในรูปแบบเม็ดจากการวิจัยค้นคว้าของทีมงานวิศวกรเคมีไบออยแลบอิงสหรัฐอเมริกาเม็ดน้ำมันปูแดงสกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติที่มีคุณสมบัติในการเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ เพิ่มแรงดันของลูกสูบ เพิ่มประสิทธิภาพการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์ลดการเสียดสีและป้องกันพื้นผิวโลหะทองเหลืองที่สัมผัสกับน้ำมันโดยตรงความร้อนในห้องเครื่องลดลงเครื่องยนต์สะอาดควันดำและมลพิษลดลงทำให้สามารถเพิ่มระยะทางการใช้งานหรือการประหยัดเชื้อเพลิงได้ ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เม็ดน้ำมันปูแดงผ่านการจดทะเบียนจาก ยู เอส อี พี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกาและผ่านการทดสอบมาตรฐานน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินและดีเซลจากสถาบัน เอส จี เอส Testing Report Oil Gas and Chemical Services แล้วว่าไม่มีส่วนผสมของสารเคมีและสารพิษมีฤทธิ์กัดกร่อนหรือทำลายโลหะและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เม็ดน้ำมันปูแดงมีกรมธรรม์ประกันความเสียหายจากการใช้ผลิตภัณฑ์มูลค่ารวมสูงถึง สิบ ล้านบาทสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์วันนี้ได้ที่นักธุรกิจอิสระปูแดงทั่วประเทศ
ข่าวดีของพี่น้องไทยจะอยู่ภาคไหนก็สุขใจทุกที ผลิตภัณฑ์ปูแดงนั้นดีไข่โตซานปูแดงเขาดีมาช่วยปลดหนี้เกษตรกรชาวไทย
ท่านผู้ชมครับ การทำธุรกิจระบบเครือข่ายนะครับถ้าใครเคยผ่านเครือข่าย จำไว้เลยครับ ท่านอย่าเก่งคนเดียวเด็ดขาดครับ ถ้าท่านเก่งคนเดียวเมื่อไหร่นะครับตัวท่านจะเหนื่อย เพราะคุณต้องจัดการเองทุกอย่าง นี่นะครับทำระบบจะผิดทันที วันนี้ปูแดงหนึ่งหกแปดเรามีระบบให้ ท่านส่งองค์กร ทีมงานเข้ามาศึกษาทำความเข้าใจกับธุรกิจ เพราะเราจะบอกให้เขารู้ว่า เครือข่ายคือธุรกิจของท่านนะท่านต้องทำอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่เรามีวิธีการบอกให้ท่าน เห็นไหมครับหลังจากผู้นำของเรามาศึกษาแล้ว พาองค์กรเข้ามา ห้าสิบคนร้อยคน วันนี้เขาสบายแล้วครับ ทุกคนทำงานเป็นเลยทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง นี่แหละครับ ทำเครือข่ายจำไว้นะครับ ผู้นำท่านใดฟังไว้นะครับ รวยแล้วต้องสบาย ไม่ใช่รวยแล้วยังวุ่นวายยังต้องจัดการทุกอย่าง ไม่ใช่ครับ ระบบเครือข่ายมันเสน่ห์ก็คือรวยแล้วต้องสบายคือองค์กรเราต้องทำงานเป็นทุกคนนี่นะครับคือเสน่ห์เครือข่าย ครับ โทรก็มาหาผู้นำของเราสิครับ ทุกคำถามมีคำตอบ หมดเวลาเวลาหมดสวัสดีครับ
ตารางบรรยาย โอ พี พี ต่างจังหวัดประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม โอ พี พี โรงแรมรีเจนต์ลอดจ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสี่จุดสามศูนย์ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม และวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม คนไม่ธรรมดา จังหวัดขอนแก่น เวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม โอ พี พี โรงแรมพิมาน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสี่จุดสามศูนย์
ให้พืชไม้พันธุ์สูงชันแข็งแรง ปูแดงปูแดงปูแดง ทุกหัวระแหงใช้ปูแดงไคโตซานใช้ง่ายใช้ดีทุกท่าน ปลดหนี้มีเงินทุกบ้าน ทุกคนเรียกขานไคโตซาน